ศาลให้ประกันตัวพระบิดา รอดนอนคุก ชาวคอนสารรวมตัวขับไล่ สาวกลัทธิประหลาด จากเหตุลัทธิประหลาด มีชายสูงวัย ยกตัวเป็นฤาษี เป็นพระบิดาทุกศาสนา เปิดสำนัก อ้างสรรพคุณตัวเอง สามารถรักษาโรคได้ ก่อนจะขุดคุ้ย เจอศพซ่อนในสำนักถึง สิบเอ็ด ร่าง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ หลังเหตุการณ์นี้เป็นข่าวดัง จนชาวบ้านในอำเภอคอนสารทราบเรื่อง จึงเกิดการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่รับไม่ได้ ที่มีเหตุประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่ จนทำให้คอนสารเสื่อมเสียชื่อเสียง ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว โพสต์ข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ ระบุว่านายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าชัยภูมิเปิดเผยว่า ล่าสุดศาลจังหวัดภูเขียวได้ให้ประกันตัวพระบิดา หรือนายทวี อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยขณะนี้ได้ปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าจุดหมายของพระบิดาจะเดินทางไปที่ใด